หมอชัชชัยจากช่องชัย MD ครับ สาระในวันนี้นะครับที่เราจะคุยกันก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยาแก้อักเสบพูดถึงเรื่องของการดื้อยานะครับ ซึ่งหมอ list คลิปมาให้ละนะครับ ว่าวันนี้ที่จะคุยกันจะมีหัวข้ออะไรบ้างนะครับที่จะคุยกันนะ เดี๋ยวมาดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับว่า ทำไมเราต้องมีการใช้ยาให้ถูกต้องนะครับ แล้วการใช้ยาให้ถูกต้องเนี่ยทำไมถึงสำคัญนะครับ เรื่องที่2เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องยาฆ่าเชื้อเขาคืออะไร แล้วก็ใช้ในกรณีเรื่องไหน ความแตกต่างระหว่างยาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งเราเจอปัญหาเยอะใช่ครับว่าเรายังไม่รู้เลยว่ายาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบเนี่ยมันยาตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ บางคนก็ยังมีงงๆอยู่ การดื้อยาที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ อีกหัวข้อหนึ่งคือวิธีป้องกันการดื้อยา ก็สุดท้ายเลยก็คือผลเสียที่เกิดขึ้นเมื่อเราดื้อยาไปแล้วนะครับ มาเรามาคุยกันหัวข้อแรกกันก่อนนะครับ พูดผิดพูดถูกเลย <laughs> โอเค <coughs> หัวข้อสำคัญนะครับ ก็ที่จะคุยในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ อย่างละเอียดเนาะเกี่ยวกับเรื่องของยาฆ่าเชื้อนะครับ กับยาแก้อักเสบเนี่ยว่าต่างกันยังไง โดยเฉพาะผลกระทบที่มันร้ายแรงนะครับ เมื่อเราใช้ยาเหล่านี้แบบไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่งก็คือเรื่องการดื้อยาใช่ไหมฮะที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายๆเนี่ยรู้ไหมครับว่าการดื้อยามีผลยังไงบ้างใช่ไหมครับเดี๋ยวทางหมอจะอธิบายให้ฟัง แล้วทำไมเราต้องถึงระวังเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้าหากสมมุติท่านผู้ฟังที่ยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เนี่ยให้ติดตามคลิปนี้จนจบนะครับแล้วมีคำถามอะไรยังไงก็คอมเมนต์ถามเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมบ้างผมจะมาตอบนะอีกทีหนึ่งยาฆ่าเชื้อคืออะไรนะครับแล้วใช้ในกรณีไหน ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความรู้จักกับยาฆ่าเชื้อก่อนเนาะว่ายาฆ่าเชื้อมันคืออะไรนะฮะ จริงๆแล้วเราอ่ะเคยได้ยินใช่ไหมครับว่ายาฆ่าเชื้อนะครับอะม็อกซิซิลินยาปฏิชีวนะเคยได้ยินคำพูดนี้ใช่ไหมครับพวกนี้นะฮะชื่อยา ซิโปรฟลอกซาซินซึ่งใน EP ก่อนนี้หมอได้อธิบายเอาไว้นะครับว่ามีคนไข้ที่เป็นเคส ไข้เลือดออกใช่ไหมครับแล้วเขาได้ยาฆ่าเชื้อด้วยนะอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันผ่านไปนะครับมาคุยเรื่องนี้เรามา เรียกว่า spectacular ลงไปนะครับในเรื่องนี้นะครับ ก็คือยาฆ่าเชื้อเนี่ยมันมีการฆ่าเชื้อใช่ไหมก็คือเชื้ออะไรบ้างที่มันสามารถฆ่าได้ถ้าพูดว่ายาฆ่าเชื้อโดยส่วนใหญ่จะเข้าใจคำว่าเป็นยา ฆ่าเชื้อแบคทีเรียใช่ไหมโอเคก็ในจริงๆแล้วในความหมายของคำว่าเชื้อโรคเนี่ยมันมีหลายกลุ่มใช่ไหมครับมีทั้งแบคทีเรียไวรัส เชื้อรา มีกลุ่มเชื้อที่คล้ายๆกับแบคทีเรียตัวเล็กๆก็คืออย่างกลุ่มวัณโรคอย่างนี้นะครับไมโครพลาสมาพวกนี้นะครับ โอเคคราวนี้ถ้าเราพูดคำว่ายาฆ่าเชื้อเนี่ยโดยทั่วไปเราก็จะเข้าใจว่ามันคือยาปฏิชีวนะที่เป็นไว้ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย นะครับ คำถามต่อไปคือว่าแล้ว ยาฆ่าเชื้อเนี่ยมันหมายถึงยา3กลุ่มที่ว่านี้ไหมก็คือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียไวรัสแล้วก็ เชื้อราหรือเปล่านะครับก็คือใช่ครับแต่ถ้าเกิดสมมติเราต้องการจะระบุลงไปเลยว่าเป็นยาฆ่าเชื้ออะไรก็ระบุไปเลยครับเช่นเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียยาปฏิชีวนะนั่นเองนะครับยาฆ่าเชื้อราเขาพูดว่ายาฆ่าเชื้อรา ยาฆ่าไวรัสก็เรียกว่ายาต้านไวรัสนะครับแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วมันไม่เรียกว่ายาฆ่าไวรัสว่ามันไม่มีอะไรที่ฆ่าไวรัสคือไม่ถึงว่ากินยาเข้าไปแล้วฆ่าไวรัสในตัวเนี่ยมันฆ่าไม่ได้แต่ว่าเป็นยาต้านการทำงานของไวรัสนั่นเองนะครับการแบ่งตัวของไวรัสอันนี้ก็เรียกว่าเป็นยาต้านไวรัสก็อยู่ในกลุ่มของพวกตระกูลยาฆ่าเชื้อนะครับเป็นตระกูลนี้นะครับพูดแล้วลิ้นรัว <laughs> ต่อนะครับ <coughs> หลายคนสับสนใช่ไหมครับเวลาไปหาหมอเนาะ แล้วสงสัยไหมครับว่าเอ๊ะทำไมเวลาที่เราไปหาหมอเนี่ยหมอต้องจ่ายยาทำไมหมอไม่จ่ายยาฆ่าเชื้ออ่ะสมมติว่าเป็นไข้หวัดธรรมดามีขี้มูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ปวดหัวน้ำมูกใสด้วยทำไมหมอถึงไม่จ่ายยาฆ่าเชื้อ ก็เนื่องจากว่า ยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะที่เราจะอ้างอิงถึงเนี่ยนะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยการติดเชื้อหวัดนะครับก็เป็นการติดเชื้อกลุ่มไหนครับไวรัสใช่ไหมครับมันคือไวรัสนะครับดังนั้นการให้ยาปฏิชีวนะที่เป็นการฆ่าแบคทีเรียเนี่ยมันก็ย่อมที่จะไม่ได้ฆ่าไวรัสได้นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็จะไม่ได้จ่ายยาปฏิชีวนะในกรณีที่คนไข้เป็นโรคไข้หวัดธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดมองแล้วว่าเคสนี้น่าจะเป็นการติดเชื้อไวรัส และ มีการติดแบคทีเรียร่วมอย่างนี้โอเคเราค่อยจะเริ่มมีการจ่ายยาฆ่าเชื้อให้กับคนไข้ไปหรือว่ายาปฏิชีวนะนะครับให้กับคนไข้ไปเพื่อฆ่าแบคทีเรียนะครับ <coughs> ไงลองคอมเมนต์บอกหมอเลยนะว่าใครเจอประสบการณ์นี้ว่าหมอเนี่ย ไม่ยอมจ่ายยาฆ่าเชื้อให้นะครับ <laughs> อันนี้คืออธิบายให้เรียบร้อยแล้วเนาะว่าเป็นเพราะอะไร ต่อไปความแตกต่างระหว่างยาฆ่าเชื้อและยาแก้อักเสบนะครับว่ามันต่างกันยังไงเคยได้ยินคำว่ายาแก้อักเสบใช่ไหมครับเคยได้ยินเนาะหลายคนมักจะเข้าใจนะครับว่ายาแก้อักเสบเนี่ยมันคือยาฆ่าเชื้อนะเข้าใจผิดกันเนาะ คือเข้าใจว่าเป็นยาตัวเดียวกันนะครับแต่จริงๆคือมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับยาฆ่าเชื้อเนี่ยกับยาแก้อักเสบไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับยาแก้อักเสบก็คือแก้อักเสบไปส่วนยาฆ่าเชื้อคือเอาไว้ฆ่าแบคทีเรียหรือฆ่าไวรัสหรือว่าต้านไวรัสหรือว่าฆ่าเชื้อรานั่นเองนะครับ ซึ่งยาแก้อักเสบเนี่ยเป็นการแก้บรรเทาอาการอักเสบอาการบวมแดงร้อนแบบนี้นะครับหรือว่าบรรเทาอาการปวดนะ ซึ่งไม่มีฤทธิ์ในการฆ่าแบคทีเรียหรือว่าฆ่าเชื้อเลยนะครับคนละเรื่องเลยนะครับถ้าใครเคยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาแก้อักเสบเนี่ยมาแชร์ให้หมอฟังหน่อยเนาะนะครับหรือว่ามาสอบถามหมอได้เลยนะครับลองคอมเมนต์ไว้นะ แล้วก็อยากรู้ว่าเคยแบบไปซื้อยาแก้อักเสบใช่ไหมครับสมมติเราไปบอกเภสัชว่าเราขอซื้อยาแก้อักเสบเราอะต้องการยาฆ่าเชื้อใช่ไหมเราพูดว่ายาแก้อักเสบนะครับ เภสัชก็เลยจ่ายเป็นยาแก้อักเสบมาให้ก็คือยากลุ่ม NSAID อย่างเงี้ยนะฮะเราก็สงสัยว่าทำไมกินยาแก้อักเสบมันถึงไม่หายติดเชื้อนะครับมันเป็นแบบเป็นหนองเป็นฝีอยู่เลยก็เพราะว่ามันไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อนั่นเองนะครับมันคือคนละกลุ่มกันอ่ะ พิมพ์เมนไว้ใครเคยประสบการณ์ด้านนี้มานะครับ เรามาพูดถึงวิธีป้องกันนะครับเรื่องการดื้อยากันบ้างเนาะ หลักการง่ายๆคือว่าเราต้องการ ที่จะฆ่าแค่เชื้อใช่ไหมก็คือต้องใช้เท่าที่มันจำเป็นนะครับส่วนใหญ่คอร์สหนึ่งของการฆ่าเชื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ5วันถึง7วันหรือว่า7วันถึง10วันหรือ10วันถึง14วันขึ้นกับว่าเป็นเชื้ออะไรนะครับแล้วก็ต้องขึ้นกับว่ายาตัวนั้นมันแรงหรือมันเบาแค่ไหนนะครับในการฆ่าเชื้อนะครับขึ้นกับคำแนะนำของแพทย์ในการใช้ด้วยเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ สมมุติว่านะครับเราเป็นไข้นะครับเราไปขอยากับเพื่อนแล้วเพื่อนมียาปฏิชีวนะพอดีเพื่อนก็เลยแบ่งยามาให้เรากินซึ่งไอ้คนที่เป็นเพื่อนอ่ะมันก็ยังใช้ยาฆ่าเชื้อไม่ครบโดสนะครับสมมติว่ากินยาไปแล้ว3วันไข้หายละก็หยุดยาเองเลยนะครับยาฆ่าเชื้อเขาก็ยังคงมีเหลืออยู่ พอเพื่อนเป็นไข้อย่างเราเป็นไข้อย่างเงี้ยเราไปขอยากินเพื่อนก็เลยเอายาฆ่าเชื้อมาให้เรากินอย่างนี้นะครับทำให้เป็นไงครับเราก็กินไม่ครบโดสเขาก็กินไม่ครบโดสสิ่งที่ตามมาคือดื้อยาครับถ้าเกิดเป็นอย่างนี้บ่อยๆนะครับโอกาสที่ดื้อยามันจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นคือการกินยาต้องกินให้มันครบโดสแล้วกินให้เหมาะกับปริมาณนะครับแล้วก็กินให้ครบกับคอร์สของเขานะครับในการฆ่าเชื้อนั้นๆผลเสียเมื่อเกิดการดื้อยานะครับเป็นยังไง เราจะพูดถึงเรื่องผลเสียของการดื้อยากันนะครับหากเราใช้ยาฆ่าเชื้อแล้วดื้อยา ถ้าสมมติเราใช้ยาฆ่าเชื้อแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับกินกินหยุดหยุดกินกินเล่นๆกินบ่อยเกินไปแล้วไม่จำเป็นอย่างนี้นะครับ เชื้อโรคมันจะไม่ถูกกำจัดนะครับอย่างตายสนิทพูดง่ายๆนะครับ ซึ่งพอมันไม่ตายสนิทก็ต้องใช้ยากลุ่มใหม่หรือว่ากลุ่มที่มันแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายหรือคอสในการรักษาในครั้งนั้นสูงขึ้นอีกนะครับดังนั้นนะครับการที่เกิดการดื้อยาแล้วนะครับผลในระยะยาวเนี่ยก็จะเกิดต่อตัวเราเองนะครับที่ดื้อยานะครับแล้วก็อะไรครับใช้ค่ารักษาที่สูงขึ้นนะครับเพราะมันต้องใช้ยาที่มันแพงขึ้นนะฮะยาที่แพงขึ้นแล้วก็ยาที่เขาเรียกว่าซับซ้อนมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพเราเองระยะยาวสมมติว่า เราไม่สามารถหายาที่มันฆ่าได้ร่างกายเราต้องพยายามเคลียร์เชื้อเองแต่มันเคลียร์ไม่ได้ครับสุขภาพเราก็ยิ่งแย่ลงใช่ไหมครับเพราะมันเกิดการอักเสบจากการติดเชื้อนั้นนานๆนะครับก็ทำให้มีการอักเสบต่อร่างกายเรานานๆถ้าเกิดร่างกายเราอักเสบนานๆเกิดอะไรขึ้นครับมะเร็งครับจะเกิดมะเร็งได้นะครับถ้ามันอักเสบนานๆเรื่องปัญหาเรื่องการดื้อยาเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่แห่งชาตินะครับแล้วก็เราเจอปัญหาว่าคนไข้มีการดื้อยาเพิ่มขึ้นนะครับเป็นปัญหาระดับโลกเลยนะคือมันมีงานวิจัยเรื่องการเก็บข้อมูลนะครับสถิติของการที่คนไข้ดื้อยาเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับเป็นเรื่องแบบระดับโลกเลยนะฮะที่คนในโลกนี้ที่เป็นมนุษย์เนี่ยนะครับในโลกใบนี้เริ่มมีภาวะการดื้อยามากขึ้นนะครับเป็นวาระแห่งชาตินะอันนี้อันคือต้องเริ่มต้นจากหน่วยพื้นฐานคือพวกเราแหละครับที่ทุกคนต้องตระหนักรู้นะครับว่าการกินยาฆ่าเชื้อเนี่ยหรือการกินยาปฏิชีวนะจะต้องกินให้ครบโดสแล้วการกินเนี่ยจะต้องห้ามกินกินหยุดหยุดนะครับแล้วไม่ใช่ว่ากินโดยไม่จำเป็นนะครับเคยเห็นตามร้าน ขายของชำตามแบบข้างนอกอะครับเคยไม่แน่ใจเคยเห็นไหมฮะที่เขาจะมียาฆ่าเชื้อแบบเป็นเม็ดแคปซูลสีเหลืองสีเหลืองดำบางที่ก็จะเป็นสีแบบออกแปลกๆหน่อยฮะสีเหลืองๆเขียวๆสีอะไรอย่างเงี้ยครับเคยเห็นนะครับ อันนั้นเขาจะแบบเหมือนหนีบมาเป็นยาชุดมันจะมียาแก้ปวดยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบยาสเตียรอยด์อย่างเงี้ยฮะที่เป็นชุดอะขายชุดละ20 บาทอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นไหม มันจะมีชุดอย่างเงี้ยอันนี้อันตรายนะครับคือถ้าเกิดเราซื้อไปกินอย่างนั้นนะโอกาสจะดื้อยามันมีแล้วก็ในชุดนั้นมันจะมีพวกสเตียรอยด์ผสมด้วยนะครับ ถามว่ามันก็ไม่ค่อยดีนะครับจริงๆมันก็ผิดนะห้ามทำนะครับห้ามไปกินคนขายก็ผิดด้วยนะครับ โอเค อ่ะครบแล้วนะครับก็คิดว่าหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนเข้าใจเรื่องยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบนะครับแล้วก็การภาวะดื้อยา มากขึ้นนะครับถ้าใครมีคำถามหรือประสบการณ์การใช้ยานะครับอยากพูดคุยกับทางหมอโดยตรงเลยก็พิมพ์ข้อความไว้นะครับคอมเมนต์ไว้ยังไงเดี๋ยวถ้าหมอว่างหมอก็จะมาตอบให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติ คำถามของท่านเนี่ยมันดูน่าสนใจอาจจะได้นำมาเป็น topic ในการคุยกันในคลิปต่อไปนะครับแบบนี้นะ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับหมอด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอนะครับในการทำคลิปดีๆให้ความรู้กับทุกท่านในโอกาสต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ